ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่วัดบางนานอกนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมนี่คือ บางกระเจ้านะฮะซึ่งว่ากันว่าเป็นปอดของกรุงเทพนะฮะ ที่บางกระเจ้าก็มีตลาดบางน้ำผึ้งที่คนนิยมไปมากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าข้างหน้าผมนี่คือบางนา ซึ่งมันที่ที่การจราจรสับสนวุ่นวายมากเลย แต่พอเราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปปั๊บเนี่ยบางกระเจ้าเนี่ยเหมือนอีกคนละโลกครับวันนี้ผมจะพาแฟนๆเนี่ยไป ผมเรียกว่า sanctuary กันนะครับ sanctuary ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าเป็นที่ หลบซ่อนตัวนะครับเป็นที่ พวกนกมาวางไข่เนี่ย sanctuary เนี่ยนี่คือ sanctuary ของผมครับ ไปดูว่าทำไมผมต้องมาที่นี่แล้วก็ทำไมผมต้องไปข้ามฝั่งนู้นนะครับ ตามดูนะครับว่ามีอะไรดีแน่ๆครับ ที่บางกระเจ้าข้างหลังผมเนี่ยครับตามเลยครับ การที่จะไปฝั่งตรงข้ามนี่ก็ต้องผจญภัยหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเรือลำนี้ครับ เออไม่น่าเชื่อนะครับว่ากรุงเทพจริงๆเป็นเมืองที่สวยมากเลยนะครับในช่วงที่ผมรอเรือเนี่ยครับอากาศดีมากนะแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามจริงๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเรา เรายุ่งจนกระทั่งเราลืมเห็นคุณค่าของความเป็น คนความเป็นมนุษย์นะครับ คนรักบ้านต้องต้องรักรักบ้านนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านฝั่งตรงข้ามมันสวยมากเลย คุณลุงเดี๋ยวขออนุญาตลงเรือหน่อยนะครับคุณลุงครับ ครับจากก็เป็นท่าเรือฮะแต่ท่าเรือเนี่ย น่าสนใจคือ ตอนนี้ที่ผมมานี่น้ำกำลังลงนะครับ สักพักน้ำจะขึ้นนะขึ้นลงนะ มี ป่าจากนะฮะ ธรรมชาติเลยนะฮะ ต้นแสมโกงกางนะฮะก็ให้ให้เห็นนะครับก็นี่นี่เป็น สะพาน เล็กๆนะฮะสะพานเป็นทุ่น นะทุ่นที่ลอยขึ้นลงตามน้ำนะเพราะที่น้ำขึ้นน้ำลงนะฮะ นี่คือภูมินี่คือภูมิปัญญาของชาวชาวชาวไทยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยบ้านไทยทำไมต้องยกเสาสูงเพราะว่าเราอยู่สภาพน้ำที่ขึ้นลงตลอดเวลานะครับศาสตราจารย์สิริท่านสอนผมว่า บ้านเรือนของคนไทยเนี่ยอยู่ภายใต้วัฒนธรรมที่เข้มข้นอยู่สองอย่างคือวัฒนธรรมข้าววัฒนธรรมน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าทำไมผมมาที่นี่ครับตามมาเลยครับ ที่นี่คือ Bangkok Tree House นะครับซึ่งเป็นบ้านนะฮะบ้านอยู่ตั้งอยู่เรียบเงียบสงบเลยภายใต้บางในพื้นที่บางกระเจ้าเนี่ยนะครับ ที่นี่เป็นโรงแรมบูติกนะครับ แต่เป็นบ้านแล้วดัดเป็นโรงแรมบูติกนะครับ คนรักบ้านทั่วประเทศอาจจะเอาบ้านท่านมาดัดแปลงโรงแรมบูติกก็ได้นะครับเดี๋ยวตามด้วยครับท่านผมตามที่นี่ครับเยี่ยมมากเลย ครับจากบริเวณแม่น้ำนะฮะทางขึ้นมาก็ เป็น แหลมขึ้นมานะครับแต่แหลมนี้จะขึ้นลงตามกระแสน้ำฮะ ช่วงน้ำขึ้นนะฮะ ทางลาดก็ยกขึ้นเพราะมีทุ่นเป็นถังน้ำมันสองร้อยลิตรอยู่นะครับ แล้วแล้วความประทับใจอย่างแรกก็คือว่า เห็นไม้ไผ่นะครับ ง่ายมากเลยเอาไม้ไผ่มาตัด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 นะฮะแล้วก็ กลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบที่น่าสนใจนะครับว่ากันว่าก็มีพวกค้างคาวเนี่ยมาอยู่ที่นี่ครับเพราะแถวนี้ยังเป็น บางกระเจ้ายังอุดมสมบูรณ์มากครับมีสวนผลหมากรากไม้ต่างๆนะครับ ก็ถือว่า ขึ้นมาปั๊บเนี่ย ก็ แค่เพียงแค่นี้ก็สร้างความประทับใจให้กับ ผมพอสมควรนะครับตัวอาคารก็ แทรกเข้าไป ในหมู่ต้นไม้เป็นแซงชูรี่จริงๆครับก็มีหนุ่มสาวมาถ่ายรูปกันเต็มนะฮะนี่ก็มีถ่ายรูปแต่งงานก็ที่ขวามือผมเนี่ยถ่ายรูปแต่งงาน ครับสิ่งที่ผมชอบที่นี่ตรงบริเวณล็อบบี้ก็คือการใช้วัตถุธรรมชาติง่ายๆครับกิมมิคง่ายๆ ไม้ไผ่นะครับซึ่งมีราคาถูกและหาได้ทั่วไปนะครับ มาทำเป็น chandelier นะครับ chandelier ก็คือโคมโคมนะครับ มีทั้งขนาดสั้นขนาดยาวนะครับขนาดสั้นอยู่ข้างบนแล้วก็มีการฝัง หลอดไฟข้างบนนะครับ แล้วก็ทำให้ พื้นที่ตรงนี้น่าสนใจยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเป็น space space ที่เป็น double volume ที่ยิ่งข้างบนนะครับตัวนี้ทำให้บันไดนี้สวยมากขึ้นนะครับ และในเดียวกันเนี่ยทำให้ล็อบบี้เนี่ยไม่อึดอัดนะครับ แล้วลองนึกภาพเนี่ยลมที่พัดผ่านไปนะเราเห็น เขาแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยนะครับ อันนี้คือการตอบสนอง โดยพื้นฐานนะฮะกับสายลม กับ สภาพ ธรรมชาติโดยรอบเนี่ย ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับที่นี่ครับ ครับวันนี้เป็นศาลา ศาลาเล็กๆน่ารักฮะ ผมเห็น การผสมผสานระหว่างความเป็นบ้านไทยเรือนไทยโบราณนะฮะกับสถาปัตยกรรมสมัยใหม่นะครับเรือนไทยโบราณเนี่ยจะมี character มีคุณสมบัติสำคัญอย่างนึงคือชานเรือน แล้วก็ศาลานะครับนี่คือศาลาศาลานั่งเล่นนะฮะถ้าเป็นเรือนไทยก็เป็นศาลาทรงไทยนะแต่นี่เป็นเป็นศาลาที่ทำจากโครงเหล็กแต่ว่าเห็นวิวแม่น้ำนะครับแต่ก็ไม่ก็เห็นแม่น้ำลำไรลำไรครับเพราะว่ามีต้นไม้เต็มหมดเลยนะครับก็ทำให้แม่น้ำได้สวยมากกว่าปกตินะครับ แล้วพอมองกลับไปฮะ เราเห็นตัวอาคารที่เป็นโครงเหล็กนะฮะเป็นส่วน เอ่อ dining room ส่วนนั่งทานอาหารส่วนนั่งชิลๆนะครับ ตรงนั้นจะเป็นจะเป็นชานเรือนนะครับ ผมผมมองมองการออกแบบที่นี่เป็นการผสมผสานกันผมเรียกว่า เป็น contemporary ครับคือความร่วมสมัยนะครับมีกลิ่นของความเป็นไทยอยู่นะครับแต่เป็นไทยใหม่ซึ่งเอาวัสดุใหม่ๆเข้ามาใช้นะครับมีการยกพื้นสูงนะครับเพราะน้ำท่วมนะครับ ก็ถึงพร้อมฮะแล้วที่น่าที่น่าที่น่าสนใจคือ ได้ใช้ธรรมชาตินะครับดึงเข้ามานะเอาต้นไม้ต้นจากต้นแสมต้นโกงกางนะครับ ให้สายลมแสงแดดน้ำที่ขึ้นลงนะครับ ผมไม่แปลกใจว่าทำไมที่นี่กลายเป็น ที่ที่ยอดนิยมที่หนึ่งที่บางกระเจ้านะครับ สวยมากครับ ครับพอถึงชั้นสองนะฮะ จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของบางกระเจ้านะครับ เห็นว่าเขียวหมดเลยนะครับ แต่ background รีบๆนะครับก็คือก็คือกรุงเทพที่ สับสนวุ่นวายครับเห็นตึกสูงอะไรต่างๆเนี่ยบางกระเจ้าถือว่าเป็นปอดของกรุงเทพแบบนี้ครับ แล้วก็คนที่นี่ก็มีความรักต่อธรรมชาติมากจะไม่ยอมก็จะไม่ยอมให้มีอะไรที่ ไปเบียดเบียนความ เขียวนะครับอากาศที่บริสุทธิ์ของเขานะครับ เพราะเนี่ยจากตรงนี้เราจะเห็นว่าที่เราผมยืนอยู่เนี่ยบริเวณนี้ถือว่าเป็นล็อบบี้ของโรงแรมเป็นบูติกแห่งนี้นะครับ จากตรงนี้ก็จะมีทางเดินนะครับทางเดินที่ลัดเลาะไปนะครับ ไปสู่บริเวณห้องพักนะครับตรงนั้น เดี๋ยวผมจะพาแฟนไปดูว่า ห้องพักเขาเป็นยังไงนะครับ การแยกอาคารออกจากกันเนี่ยเป็นเป็นแนวคิดของเรือนไทยโบราณนะครับเรือนไทยโบราณจะมีเรือนประธานนะครับเรือนครัวชานนะครับบางคนเรียกว่าชานแล่นบ้างนะครับเป็นทางเดินเชื่อมต่างๆเนี่ยแล้วปล่อยให้ธรรมชาตินะครับให้ต้นไม้เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับให้สายลมแสงแดดนะครับผมนึกถึงเรือนทับขวัญนะฮะเรือนทับขวัญที่นครปฐมนะฮะพระตำหนักทับขวัญเนี่ย ตรงกลางชานเนี่ย มีต้นไม้ใหญ่ ทะลุไปกลางชานเลยนะครับ บ้านของคุณแม่ผมตอนผมเด็กๆนี่ก็มีต้นไม้ทะลุไปกลางชานเหมือนกันนะครับก็ ดูรูปแบบของอาคารทันสมัยนะครับ แต่ก็มีกลิ่นของความเป็นเรือนไทย ที่อย่างน่าทึ่งเลยนะครับ แล้ว ที่ผมยืนอยู่เนี่ยตอนนี้ ลมกำลังพัดมาลมแม่น้ำนะฮะกำลังพัดมานะครับ แดดก็ ร้อนแรงพอสมควร แต่ก็สบายครับเพราะมีลมแม่น้ำพัดมานะครับ ผมผมมองว่าปัจจุบันเนี่ย เราเนี่ยละทิ้ง สิ่งที่ธรรมชาติให้เรามานะครับ คือสายลมแสงแดดที่บริสุทธิ์พวกนี้ครับ มันยังไม่สายนะครับ ลองกลับไปฟื้นฟูใหม่นะครับ ลองดูที่ Bangkok Tree House เนี่ยครับว่าเขาเขาเอาธรรมชาติเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับ กับการออกแบบได้ยังไงนะครับ แล้วก็ไม่อายที่จะแสดงถึงสัจจะนะครับ เราจะเห็นพวกไม้ผุๆก็ถูกมาตีทำเป็นผนังนะครับ แต่งแต่งผนังนะฮะ ไม้ไผ่นะฮะแต่ง่ายๆครับให้ธรรมชาติทำงานนะครับที่นี่คือให้ธรรมชาติทำงานเลย แล้วก็พอทุกอย่างลงตัวเนี่ยนะฮะ synchronize เรียก synchronize กัน พอ synchronize เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะพบความงามที่ ยั่งยืนนะครับ อย่างที่นี่ครับ